สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับบรรยากาศนะครับของการเวียนเทียนนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ เราเวียนเทียนกันที่เจดีย์นะครับ เพราะว่าตรงนะครับของอุโบสถนะครับเขามีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เมื่อปีก่อนนะครับ เราก็จะใช้มันได้นะครับแต่งั้นมีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ ปีนี้ก็เลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ กับของเจดีย์นะจ๊ะโอเคครับ เดี๋ยวจะพาให้ไปดูนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวนี้พี่จะพามาดูนะครับ กับบรรยากาศนะครับของการนะครับเวียนเทียนรอบเจดีย์นะครับ อันนี้นะครับก็ต้องมีการถอดรองเท้ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับถอดรองเท้าเสร็จแล้วก็ขึ้นมานะครับ ผม เนี่ยครับ ปึ๊บเจดีย์นะครับ ของวัดโพธิสมภารนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมก็จะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ผมจึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่นะครับ เราก็จะเวียนเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับเลยเราก็จะวางดอกไม้กันตรงนี้นะจ๊ะ นะครับ หลังจากที่เราเวียนเทียนเสร็จนะครับ เดี๋ยวพี่พาดูบรรยากาศนะครับ ก็ คนก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะจ๊ะตอนนี้นะครับ เวลาอยู่ที่สองทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ช่วง ประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะฝนตกนะครับ เนี่ยจะดูนะสังเกตตรงพื้นนะครับ นี่ก็จะมีรอยเปียกนะครับ ก็เลยนะครับทำให้คนนะครับมานะครับ ได้ประมาณนี้แหละจ้ะเพราะว่าเจอฝนกันเข้าไป นี่ครับ นี่ก็เป็นนี่ครับ นี่บรรยากาศรอบๆเจดีย์ โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนพาดูนะครับผม นี่สวยมากนะครับเจดีย์นี้เนี่ย ใครมาก็อย่าลืมมาดูนะครับผม โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ครับ นี่มองจากด้านนี้ก็สวยครับ ปกตินะครับ เราจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวพี่อันพาไปดูข้างในแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดนี่เราก็เข้าดูได้อยู่นะครับผม โอเคนี่ เดี๋ยวแวะพาเข้าไปดูข้างในด้วยแล้วกันนะ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ โอเค ครับนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เห็นไหมครับได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหม อืม โอเคครับเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับผม อ่าอันนั้นก็ฝั่งทางเข้านะครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะครับ ก็มองในอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็มันทำให้นะครับ เราสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝนไม่ตกนะครับ โอ้โห คนจะเยอะนะครับผม นี่ครับ นี่ให้ดูตรงนี้ ชึดๆนี่นะครับเราสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ครับ โอเค นี่จ้า โอเคครับ นี่ เงียบมากนะครับ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดกันไหมทุกคน <laughs> โอเคนะครับ บรรยากาศดีช่วงนี้ก็แบบอะไร นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะหลังฝนตกเนี่ย เย็นชื่นใจนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวก็จะวนครบหนึ่งรอบแล้วนะจ๊ะ โอเคครับ ใกล้ครบแล้วนะจ๊ะ นี่ แล้วก็เวียนกันสามรอบนะครับ พอเวียน ครบสามรอบนะครับ ก็จะมีที่วางดอกไม้ด้วยครับ อันนี้จะไม่มีการให้จุดธูปนะครับ ไม่มีการจุดธูปก็ จะไม่ไม่เกิดควันนะครับ ไปรบกวนคนอื่นนะครับ โอเคครับ นี่พอครบแล้วนะครับ เราก็จะวางดอกไม้ไว้ที่ตรงนี้นะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเยี่ยมพาไปดูด้าน ในกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปดูนะครับกับนะครับข้างชั้นหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับ ว่ามีพระอะไรอยู่บ้างนะครับผม เพราะช่วงนี้ไม่ได้เปิดบ่อยๆนะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม อ่ะด้านในนะครับ ก็จะมีนะครับของคนที่เวียนเทียนเสร็จแล้วครับ ก็จะมาไหว้พระกันต่อนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผม อืม ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นของหลวงปู่จูนนะครับ ผมจูน ครับ ก็จะมีนะครับ เป็นของสายเกจินะครับ สายวัดพระป่านะครับ ที่ปฏิบัตินะครับ นี่ครับ ก็จะมีรูปอย่างนี้ แล้วก็มาดูฝั่งด้านนี้กันก่อนนะครับ ผม ฝั่งด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นของหลวงปู่จันทร์ศรีนะครับผมนี่ นะครับหลวงปู่จันทร์ศรี แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปที่หลวงปู่นะครับ ก็ได้ถ่ายรูปกับหลวงตาบัวนะครับผม โอเค คราวนี้พอวนมาด้านนี้ปุ๊บ เราก็จะเจอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองต่อครับ โอเคครับทุกคน อันนี้นะครับก็คือ บรรยากาศของชั้นสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ตึ๊กตึ๊กฝั่งด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ รูปปั้นของหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็อธิธาตุนะครับของหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็คือ พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็พระแก้วมรกตจำลองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อัฐินะครับ ของหลวงปู่เสานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับปุ๊บนี่จ้าอันนี้นะครับเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับของที่นี่นะครับก็คือ เป็นภาพวาดนะครับ เกี่ยวกับ เนี่ยครับพระอาจารย์สายปฏิบัตินะครับ ทางภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ก็แต่ละรูปนะครับก็จะมีตำนานของแต่ละท่านอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม นี่จ้า เป็นภาพใหญ่มากครับผม โอเคครับในส่วนของชั้นสอง ก็จะมีเท่านี้แหละครับ โอเคครับ อ่ะโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะมาถึงชั้นสุดท้ายนะคือชั้นที่สามนะครับ ข้างในนะครับเราก็มีนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่เราอัญเชิญมานะครับส่วนข้างบนนะครับนี่จะเป็นประวัตินะครับเป็น นะครับ นี่นะครับที่ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปณิธานนะครับเขาเรียกว่าสังเวชนียสถานสี่นะครับ ข้างบนภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคครับเนี่ยครับ อยู่ข้างบนนะครับมองมองด้วยตาไม่เห็นนะจ๊ะ อันนี้นะครับผม แต่ก็สามารถไหว้ได้นะครับแล้วก็การไหว้ของที่นี่นะครับคือว่านะครับห้ามจุดธูปเทียนเลยนะครับแต่ว่าสามารถนะครับที่จะ นะครับกราบไหว้ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราไปดูนะครับนี่ข้างนอกนะครับผม นี่นะครับเป็นจุดไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยที่พี่อันชอบมากนะครับถ้าขึ้นมาชั้นสามนี่เราก็จะลองไปนะครับ เห็นนะครับอ้าวนกเอี้ยงยังไม่นอน <laughs> ก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไรนะครับ นี่ครับมองเข้าไปข้างล่างได้นะครับ ปึ๊บนี่ครับเป็นบรรยากาศที่สวยมากครับผม นี่เมื่อก่อนนะครับแล้วก็จะไป เวียนเทียนที่อุโบสถนะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะครับผมเพราะเขาปิดปรับปรุงนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะเป็นมุมนะครับที่เราสามารถนะครับเดินไปชมนะครับรอบๆบรรยากาศนะครับของ นะครับจากข้างบนลงมาข้างล่างได้นะครับผมนี่ครับ เราก็จะมองเห็นนะครับวิวข้างล่างนะครับของทุกคนนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็เพียงเราจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับนี่คือบรรยากาศของข้างบนลงมาข้างล่างนะครับผมอ่าก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังเวียนเทียนกันอยู่นะครับในตอนนี้นะครับผม โอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ